สวัสดีครับวันนี้เรามาดูรีวิวของ LG Optimus L สาม นะครับ หรือ LG E สี่ร้อย Smartphone Entry นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ สามจุดสอง นิ้ว ซี พี ยู แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ Android สองจุดสามจุดหก แล้วก็ดีไซน์แบบ L Style นะครับ ซึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจากทาง LG สำหรับดีไซน์ด้านหน้านะครับ รุ่นนี้จะดีไซน์ค่อนข้างเหลี่ยมนะครับทีเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นซีรีส์ L Style จะเป็นขอบค่อนข้างเป็นมุมเหลี่ยมเลยนะครับ ก็คือค่อนข้างหรูหราทีเดียวนะครับ ด้านหน้าจะมีหน้าจอ สามจุดสอง นิ้วนะครับ ปุ่ม Home ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Back กับปุ่มเมนูนะครับ ด้านบนจะเป็นลำโพงสนทนาและลำโพงหลักในตัว พร้อมโลโก้ LG ตรงหัวเครื่องนี่จะเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่มช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบ Micro ยู เอส บี แล้วก็ไมค์สนทนา ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume นะครับ Up Down แล้วก็ด้านนี้จะไม่มีอะไรทั้งสิ้น สำหรับด้านหลังนี่จะออกจะดีไซน์ฝาหลังแบบขรุขระนะ ก็คือลายจะสักๆก็คือจะมีจุดเด่นก็คือสามารถจับถือได้ง่ายนะครับ ก็คือไม่ลื่นมือแล้วก็สามารถดูแลรักษาได้ง่ายด้วย ไม่เป็นรอยง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องระดับ สามจุดศูนย์ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแฟลชให้ ฝาหลังแกะไม่ยากครับ แงะด้านบนออก จะพบกับแบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากๆในระดับ Entry Smartphone นะครับ ตัวนี้ก็ยืนยันได้เลยว่าอยู่ได้เกินหนึ่งวันนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักอะไรสำหรับ interface นะครับ บนรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Optimus สองจุดศูนย์ ยู ไอ นะครับ แบบไลท์ก็คือไม่มีเป็นเมนูธรรมดานะครับ ก็คือไม่มีการปรับแต่งอะไรมากมายนะครับ สำหรับหน้า Home นี่ก็จะมีให้ใช้งานสูงสุดได้ถึง ห้า หน้านะครับ ก็คือตรงนี้ไม่สามารถเพิ่มลดได้นะครับ ก็คือเป็นข้อจำกัดของตัวหน้าจอตัวระบบด้วย ส่วนเมนูจะเป็นแบบเลื่อนขึ้นบนล่างนะครับ ระบบการโทรก็เหมือนกับบน LG รุ่นล่างหรือสมาร์ทโฟนตัวอื่นๆก็คือ มีมีเมนูโทร มีรายการโทรรายชื่อนะครับ แล้วก็จะสามารถจัดกลุ่ม Contact ได้ ส่วนตัว notification bar เนี่ยจะมีปุ่มลัดสำหรับโหมด Silent นะครับ Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส แล้วก็สามารถปิด Data ได้จากตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นปุ่มเครื่องเล่นเพลงนะครับ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นแท็บแสดงสถานะเฉยๆ สำหรับเมนูข้อความนะก็คือจะเหมือนกับบนสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นก็คือมี เมนูให้นะครับ แล้วก็สามารถแนบ ไฟล์ต่างๆได้เป็น เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ ส่วน Social Network เนี่ยแม้รุ่นนี้จะไม่มีเป็น Social Plus นะครับ ให้แบบตัว Optimus Net แต่ก็สามารถลงแอปอื่นๆได้นะครับ อย่าง Instagram เนี่ยรุ่นนี้เล่นได้นะครับ แม้จะเป็นรุ่นล่างนี้ก็สามารถใช้งานได้สบายๆเลย ไม่มีปัญหานะครับรุ่นนี้ จะเห็นว่าสามารถอัปโหลด อะไรต่างๆได้เลยนะครับ ก็คือ เหมือนกับบนใช้งานบนแท็บเล็ตหรือ สมาร์ทโฟนตัว High-End ทุกอย่างนะครับ แต่เรื่องความเร็วอาจจะยังสู้ไม่ได้แค่นั้นเอง ก็คือใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัว Instagram นอกนั้นจะเป็นอย่าง Facebook ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ เช่นเดียวกับบน Android รุ่นอื่น เช่นเดียวกับ Twitter นะครับ แล้วก็ รวมถึง ไลน์ อะไรด้วยนะครับ รวมถึง ไลน์ ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็สามารถแชท อะไรได้หมดทุกอย่างนะยกเว้นฟีเจอร์ที่ต้องใช้วิดีโอคอล เพราะว่ามันไม่มีกล้องหน้านะ ก็คือใช้ได้เฉพาะแชทหรือการอัปโหลดอะไรต่างๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเรื่องมัลติมีเดียเนี่ยบนรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นอื่นก็คือมีเครื่องเล่นเพลงให้นะครับ เครื่องเล่นเพลงนี้ก็มีปรับแต่งจากตัวสต็อกนิดหน่อยนะ ก็คือไม่มีตัวปรับ Equalizer หรืออะไรทั้งนั้นนะ คือมี แล้วก็มีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับข้างล่าง แล้วก็มี โปรแกรมบันทึกเสียงนะครับ เช่นเดียวกับ บนรุ่นอื่นๆ ตัววิทยุ เอฟ เอ็ม ก็เหมือนกับ ทั่วๆไปก็คือต้องเสียบหูฟังนะครับ สำหรับเบราว์เซอร์นี่ก็เป็นตัวสต็อกที่เป็นตัวสต็อกที่ทาง LG modify ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้รองรับ หน้าจอหน้าเพจแบบเต็มนะครับ แล้วก็รองรับ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ ด้วย บนหน้าจอเล็กๆนี้ก็เหมาะกับการใช้งานแบบเป็น mobile web มากกว่านะ ก็คือมันจะดูง่ายกว่า แต่สำหรับบน เว็บเต็มเนี่ยถ้าเป็นเว็บที่มี element เยอะเนี่ย มันจะค่อนข้างกระตุกนะครับ เนื่องจากตัว ซี พี ยู มันไม่ค่อยแรงแบบตัวใหญ่ๆเท่าไหร่ ที่น่าสนใจคือรุ่นนี้รองรับแฟลชครับ เนื่องจากตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็น ซี พี ยู ตัว Qualcomm เอส วัน นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเปลี่ยนสถาปัตยกรรม ซี พี ยู เป็น เอ อาร์ เอ็ม วี เจ็ด เท่ากับว่าลงแฟลชได้นะครับ ก็คือสามารถโชว์แสดงผลแฟลชแล้วก็หรือเป็น เอช ที เอ็ม แอล Banner ได้ด้วย แม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ อย่างที่เห็นก็คือตัวนี้เป็น Banner Flash สามารถรันได้นะครับ แต่เรื่องความลื่นนี่ก็ต้องทำใจนะครับ เนื่องจาก ตัวนี้มันไม่ใช่ ตัวดู ซี พี ยู Dual Core อะไร จากตรงนี้ก็สามารถทำให้เวลาดูหน้าเว็บเนี่ยสามารถทำได้สะดวกนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ซูมได้ตามปกติ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับของ Optimus L ทรี สำหรับการเล่นเกมนะก็คือตัวนี้มัน มี memory ค่อนข้างน้อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ทำให้เวลาลงเกมเนี่ยลำบากนิดนึงนะแต่สามารถรองรับอย่างพวกเกมต่างๆ อย่างพวกอ่า Android Angry Bird นะครับ Temple Run อะไรอย่างเงี้ยที่ลงกับหน้าจอเล็กได้ แต่เกมพวก สามมิติ Hardcore พวกนี้ For Speed อะไรอย่างงี้จะเล่นไม่ได้นะครับ มันคือไม่รองรับ ฟีเจอร์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ รุ่นนี้เนี่ยติดกล้องมาให้ที่ สาม ล้านพิกเซลนะครับ อย่างที่บอกครับก็คือมันไม่มี auto focus แล้วก็ไม่มีแฟลช แต่สามารถปรับความละเอียดได้หลากหลายนะ แล้วก็คือมี ฟีเจอร์ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ อย่างพวก White Balance หรือ ไอ เอส โอ ส่วนวิดีโอนี้ก็สามารถถ่ายได้ที่ วี จี เอ นะครับ ซึ่งก็น่าจะเพียงพอกับการใช้งานทั่วๆไป ชุดแกลเลอรี่ก็น่าจะเห็นแวบๆเมื่อกี้นะก็คือเป็นแบบ default กับทาง Android ที่ให้มา ก็รองรับ Pinch Zoom นะตามปกติแล้วก็สามารถแชร์ ออกไปทางโซเชียลได้นะครับ ส่วน Utility เนี่ยบน LG รุ่นนี้ก็จะมีที่น่าสนใจอย่าง Polaris Viewer ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับ ดู พวกเอกไฟล์เอกสารต่างๆนะครับ อย่างพวกไฟล์ Word Excel หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเปิดได้ อะไรอย่างนี้นะ ก็คือเป็นเปิดพวกไฟล์ text อะไรดูได้ปกติ ส่วน Remote Call นี่จะเป็นโปรแกรมที่ ไว้ตาม ไว้ตามพวกอ่า แบบควบคุมระยะไกลนะ คือคล้ายๆรีโมทคอมพิวรีโมทตัว Access ตัวคอมพิวเตอร์เวลาเรา อยู่ข้างนอกนี้เราอยากต้องการเข้านั่นมืออยากควบคุมมือถือด้วย จากข้างนอกก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ใช้กับ cellular อย่าง สามจี สี่จี แต่ตามจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้นะก็คือ มีไว้ก็ดีเหมือนกัน แล้วจะมี File Manager นะ ระบบจัด ระบบจัดการไฟล์ก็คือเป็นพวก แรม อะไรอย่างนี้ Task Manager นะครับ นอกนั้นก็สามารถลงได้จากตัว Google Play นะครับ มีให้เลือกลงเยอะ ก็สำหรับ LG Optimus L สาม นะครับ ก็เปิดตัวที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เรื่องความแรงอาจจะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะก็คือตัวนอกจากเป็นตัวเล็กแต่เรื่องดีไซน์เนี่ยถือว่าค่อนข้างกินขาดครับ เพราะว่าตัว สเปคใกล้ๆกันอย่าง Samsung อะไรอย่างนี้ก็เรื่องดีไซน์อาจจะ ไม่สวยงามมากนักนะครับ แต่ก็ ตัวนี้มีทั้งความแรงแล้วก็ดีไซน์สวยด้วยในตัวเดียวนะครับ สำหรับชุดขายก็จะมีฝาหลังสีดำกับสีขาวแถมให้อย่างละอันนะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชั่น สามจี เก้าร้อย แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ แยกต่างหาก ตรงนี้ก็เลือกได้ตามการใช้งานนะครับ